วันนี้หมอบอลก็จะพามาดูวิธีการในการพิมพ์ปากเพื่อทำครอบฟันหรือสะพานฟันบนรากฟันเทียมนะครับในฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับก็จะเห็นว่าในเคสที่เราทำรากฟันเทียมไปหลายๆซี่แล้วนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะทำตำแหน่งซ้ายล่างของคนไข้เนาะซึ่งเราได้ฝังรากฟันเทียมไว้สองรากเพื่อที่จะรองรากชุดสะพานฟันนะครับอ่าอันนี้เป็นสภาพในช่องปากหลังจากที่เราใส่รากฟันเทียมไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการพิมพ์ปากกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ หลังจากสแกนเสร็จแล้วเราก็จะได้ภาพเหมือนเป็นโมเดลของคนไข้นะครับขึ้นมาในคอมเราสามารถหมุนดูได้ทุกมุมเลย แล้วเราก็จะส่งไฟล์นี้ไปที่แลบนะครับเพื่อที่จะสร้างตัวสะพานฟันขึ้นมาแบบที่เราได้สแกนไว้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับเราก็จะนัดคนไข้กลับมาใส่ฟันก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์สำหรับการพิมพ์ปากบนรากฟันเทียมด้วยวิธีเทคโนโลยี digital scanning ครับ